ไม่เป็นไรก็ โบ โบก็ อันน่ะโบก็มี
กูไม่มีตังค์ครับจูครับ
น่ะโบมันก็คงแบบว่า
ไม่ใช่พี่
อันนี้แหละมั้ง ยังไง
ผม บอกในวงเพื่อนไปแล้ว
ไอ้เหี้ยแจ๊ด
กลำ
อืม โอเค
อ้าวร่วงเลยเหรอ
รอเออพี่ทอดขึ้นมาเดี๋ยวบอกว่าทำไม ต้องตัดสินใจแบบนี้ คือ ผม พูดไปแล้วในวงบอกว่าใครไม่โอเค เสนอตัวมาได้เลย แล้วก็ไม่มีใครพูดอะไร แล้วผมก็เรียกซาโบไป กระซาย แล้วโป้มันก็พูดบอกว่า มันไม่โอเค แต่ผมตัดสินใจไปแล้วอะ ผม ทำอะไรไม่ได้แล้วพี่
ไม่โอเคเรื่องอะไรอะ
ก็เรื่องที่ ไอ้ใต้ต่อไง ไม่แล้วคือผมบอกในวงไปแล้วว่าแบบ พี่เข้าใจไหมว่าแบบเออใครไม่โอเคก็แบบ
ให้ให้ให้พูดอะ
ให้พูดมาเลยผมจะได้แบบ
อ่า
โอเคถ้าเพื่อนไม่โอเคก็คือเอาไว้ต้าออกก่อน แล้วตอนมันมีอาวุธก็ค่อยเข้ามาใหม่
อ๋อคือโบอะอยากให้เอาต้าออกก่อนใช่ปะแต่ว่าที่ลีดีคือคือแบบว่าให้ให้ให้ลดลดอันนั้นของต้าลงใช่ปะ
ใช
ใช่ไหม่ อ่าที่เรา
คือผมว่า
เพราะว่ามันถ้าถามจริงมันก็หนักจริงอย่างอย่างที่ ที่ว่าแหละเพราะต้ามันต้องทำวันละล้านอะ เยอะนะ
ถูกพี่ ไม่คือผมแบบ บอกไว้นี่เหมือนกันคือผมแบบสงสัยว่าเออทำไมอะ พวกมันไม่พูดว่าแบบแค่พูดอะ แล้วผมก็เอามันก่อนอยู่แล้วเก็ตไหม แต่ตรงนั้นอะมันไม่มีใครพูด พอมันไม่มีใครพูดแล้ว ผมทำไงอะผม
เวลาให้มันมาเล่นลูปแบบมันก็จะแบบ มันก็อาจจะแบบ มาได้ไม่ไม่ไม่เต็มที่ใช่ปะ
ใช่ไม่
ไอ้พวกที่แบบให้มันดัน
ผมเข้าใจมันผมเข้าใจมันทำไมผมจะไม่เข้าใจมันผมเข้าใจมันมากๆเลย
อืม
เพราะมันเหนื่อยแล้ว
เข้าใจ คือเข้าใจทั้งทั้งสองฝ่ายอะเออแต่แบบ เราก็พยายามหาตรงกลางที่สุดแล้วอะ
ไม่เอาเพื่อนออกอะไรผมไม่ได้เอานายออก ผมไม่มีใครยืนยันให้ด้วย
อ้าว
เวรกรรมปะล่ะ
ทอยไม่เห็นโกงเหรอวะ
แค่นายคุยกับผมอะ
ไม่เห็นปกติเลย ไม่ตกจ้า ยังไม่ตกหรอก
ผมไม่ได้ไปตอบนายเลยว่าผมจะเอานายออก
เนี่ยอ่า เนี่ยมันไม่ตกอ่ะจริงๆอ่ะดูนะดูอ่ะ เนี่ยเห็นปะ
ใครยืนยันให้ผมไม่ได้ยืนยันให้นะ
ไปเล่นรูปไหมไปเล่นรูปไหม
เอ่อ
เอออ่าถ้าไอ้โบมาคือผมไม่เอาออกนะ
แดนนี่ยังอยู่ตรงนี้ไหมเดี๋ยวเอามาส่งให้
หืม
โอเคครับ
ถ้าไอ้โบมาผมไม่เออให้ใครเอาออกนะ
อืม
พี่ไม่ต้องไปยืนยันนะ
อ่า ได้
ผมไม่รู้ว่าแบบ นายเข้ามาคุยกับผมได้เวลาแบบ ผมไม่ได้อยากเอาใครออกเลยแบบผมแค่ ไม่รู้ว่าอืม เต็มที่แล้วอะ พี่
อืม
รอบหน้าพี่ตัดสินใจได้ไหมผม
ทำไม
ไม่อยากตัดสินใจ ก็เลย
เอ่อกระเป๋าอะไรนะครับ
ไม่อยากตัดสินใจเหรอ
อืม
ถ้าไม่อยากตัดสินใจก็ช่วยกันออกก็ถามความเห็น กันก่อน
ผม
ทั้งหมด
ไม่อยากเป็นคนพูดหรอก ผมสั่ง พี่ถามเลยรอบหน้า
อ่าอยากพี่ช่วยอะไรพี่ช่วยได้หมดแหละ เล่นดิเล่นอีเธอร์ยังไง เขาเขาดูคนเขาก่อนนะ เล่นคือไม่คือตอนเนี้ยมันฟะคือเวลาเวลา peak time อ่ะเพื่อนมัน ถ้าเราอยากเล่นอ่ะ คนเราต้องยี่สิบอ่ะใช่ ใช่คนเราต้องยี่สิบ มีใช่คือคือมันเป็นคือตอนเนี้ยก็ยังเป็นเวลาช่วงยังเป็นช่วงดันอาวุธอยู่เพื่อน ก็คือรอเล่นอินเทอร์อยากถ้าเกิดคนเราไหวอะก็ไปเล่นเพราะว่าคนละสิบห้าคนอ่ะถ้าไปหมดผมว่าก็ได้ลุ้นอยู่ อินเทอร์ยักษ์อ่ะ ดูอะนะดูไว้เขาเต็มเอ้ยเขามีแข่งนี่ ใช่ไหม ได้นะ เล่นปะล่ะอีเทอร์ยักษ์ไงรออีเทอร์ยักษ์ก็ได้แล้วเวลานี้คนก็ไม่ฟาร์มไม่รู้อ่ะเขาน่าจะเขาก็ต้องเตรียมตัวแล้วล่ะสามทุ่มไหม ไม่รู้ยังไงเขาต้องไปเตรียมตัวอยู่ดีแหละเขาไม่มัน
คนไปไหนกันหมด พี่คนไปไหนกันหมดแล้ว
<coughs> อะไรนะ
พี่คนไปไหนกันหมดแล้ว
คนไปไหนอะไรนะ
คนไปไหนกันหมดแล้ว อย่าถือมีดสิ ผู้ท
รถผมด้วย รถกู
ำไม่พี่ทำแบบนั้นอ่ะ พี่ทำแบบนั้น
รถ ผมด้วย รถผมพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จ่ายค่าพาวให้
เดี๋ยวพี่
ฮะ
อืมเปล่าไป
เฮ้ยเล่นเปล่าอีเทอร์ยักษ์ มาดิ สองร้อยห้าสิบแปดคนตรงเนี้ยมาดิ
ไปเดี๋ยวตามเพื่อนเข้ามา
อีเทอร์ยักษ์อ่ะ
เฮ้ยเราไปอีท่าเลย
เบอร์สี่เลย
เอาเว้ยไปน้องขับรถสี่แล้วมอไซค์เดี๋ยวให้พาว
ไม่ใช่มอไซค์มาวิน
ทะเลละ พี่คนสีแดงไม่เลยถือมีดอะ แล้วกูไปไงวะ
ลิดส่งของลิด
ก็
ไปไปอีเทอร์ยักษ์กัน มามาเร็วอีเทอร์ยักษ์มาเร็ว
มึงบอกเด็กใครแพ้ข้อเลย
เอาครับใครอยู่นอกวอลรีบเข้ามาเดี๋ยวนี้นะครับ
แล้วคนที่อยู่นอกวอลมันจะได้ยิน
จะได้ยินได้ไงอะพี่
พูดพูดไปเผื่อเผื่อมันได้ยินกระแสแบบเผื่อมันได้ยินรังสีอำมหิตอะออกมาจากปาก
พี่ทอย
เห็นว่ามันมาแล้วจากจากเมื่อกี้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 เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเพิ่มเดี๋ยวเพิ่ม
กำลังกำลังถึงอี
เอ้
อี
ต้ามา
เทอร์แล้วพี่
ต้า
เข้าวอเลย
ต้า
มามา มา
พี่กำลังไป
ฝึกทิ้งใหม่เอมาด้วยเด็กอยากโชว์อยู่อะช่วงนี้
พิม พ์เด็กขัดแพ้ข้อเลย
อยู่ไหน
คาวงเนี่ยนะ
ไม่ได้บอกไว้ว่าเล่นนี่เธออยาก
ดักแชทดักแชท
ดักใจก็ได้
พิมพ์อะไรอ่ะ มาพี่ อุ้ยสีฟ้ามามา
ได้ชนนะ
ไปเพื่อน
เขาเหมือนจะเต็มสล็อตเลยนะ
ไอ้ตัง
นั่งรอห้ามลง
ไอ้ตังอะ ตังมาเดตัง
เป็นกำลังใจได้แต่ห้ามเข้าวงโอเคไหม
เฮ้ย
มาเลยครับสีฟ้า
อีกสองคนไปไหนครับทำไมไม่เข้า
เหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันตรงตู้คอนเทนเนอร์สีแดงแล้วถ้าเราจะไปชุบนะเคมี แล้วก็เวลาชุบก็บอกเพื่อนด้วยว่ากันหน่อย
พี่ทอยมี bandage แบ่งไหมพี่ทอย
มีกระเป๋าอะไร
แปดหกห้า
กรุณาส่งเงินแก๊งและของแก๊งกันด้วย เพราะว่าวันนี้เราลมณ์ไม่ค่อยดีนะ ส่งกันให้ตรงเวลานะครับไม่เกินเที่ยงคืนนะครับ
ผมต้องลองกันนะ
เป็นไรลมไม่ดีครับ
ของของคืออะไรกับพี่ ของคืออะไรกับพี่
พี่เป็นไง
ก็นั่นไง
แล้วมึงรู้อะไรบ้าง
สรุปหน้าตาพี่ดีหรือไม่ดี
มึงรู้อะไรบ้างไอ้แจ๊ดมานี่ดิมานี่ดิ
แต่อารมณ์ไม่ได้ดีเหมือนหน้าตาไง
มึงรู้อะไรบ้าง
อ๋อโอเค
อะไรอ่ะพี่
ได้ยินว่าอารมณ์ไม่ดีเหมือนหน้าตา
แต่หน้าตาดีเหมือนอารมณ์เลยใช่ไหม
หน้าตาดีแต่ว่าอารมณ์ไม่ดีเลยพี่เล็ก
เป็นไร
ทองครับพี่
ผิดเป็นคนผิด
ไม่ใช่อีอะไรวะไอชาโดเจม
ส่งมาให้ฉัน
โหลครับบอสเพอร์รี่บางวาถามว่าคิดถึงไหมครับ
คิดถึงตัวโป๊กเกอร์ครับ
ไม่ได้คิดถึงบางวา
ไอเทมมาส่งแล้ว
สีฟ้าเหรอเข้านะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยังมีใครยังไม่มาอีกปะ
มีตรงนี้กี่คนแล้วอะจับกลุ่มห้าดิโหลฟังนี้จับกลุ่มห้าดิ
ตัวไอ้ตังรออยู่ข้างบนนะ
จับกลุ่มห้าจับกลุ่มห้าจับกลุ่มห้า มาตรงอเล็ก
ใครยังไม่เข้าวออีกสองคนวะตอนเช็คมีสิบแปดทำไมตอนนี้มีสิบหกอ่ะ
พี่ต้า
ตาตาตา
นี่ของพี่ครบละ
หมดยังมาหมดยังมาหมดยัง
ผม
ผมเดินออกไปได้ปะ
สิบห้าได้
มาหมดยังสิบห้า
สิบห้าตรงนี้ไม่สิบห้าคน
ตรงหนูมีสี่นะ
เข้าเลยเข้าเลย
อ๋อตรงอ๋อ มาเล่นเลย
สิบสามคนนะเพื่อนมึงนับไงสิบ
คนนะเล่น
เล่นไปเลยเล่นไปเลย
ผิดมองไม่เห็นฝั่งเพอ
เฮ้ยเราเล่นด้วยกันได้ปะ
ก็ไหวยังไงก็ไหว
ซ้ายวิ่งมาซ้ายวิ่งมาซ้ายเล่นฝั่งเดิม
อ๋อใครเข้ามา
ที่เดิม
เธออยากดิ
อย่าแยกอย่าแยก
เข้าแล้ว
มาหน้าเปิดเลย
รับเลยรับเลยแต่เอาไปชุบที่ตู้คอนเทนเนอร์นะ
เดี๋ยวไปออก
ตายได้ไงวะ
หยิบไปเกอร์หยิบไปเกอร์หยิบมาหยิบไปเกอร์
อุ้ยขอโทษครับ โอเคพี่โอเค พี่ไม่ล็อกไม่ล็อกขออีกทีนึง ทีบทีบเกิน
กูทีมให้
พี่แยกไปช่วยเพื่อนหน่อยดิตรงเนี้ย
เข้ามาดิ เข้ามาดิ
โอ้ยเหี้ยของไม้ไม่ได้เว้ย เหี้ยของไม้ไม่ติด แม่งของไม้ไม่ติด
ถีบเลยพี่ ติดลำติดล
กินผิดไหม
ำอะไรดียันเลย
เฮ้ย
มีคนนะมีคนนะ
ตรงตรง
เขาเกิดเขาเกิดเขาเกิด
คนเดียวพี่ คนเดียวคนเดียว สวย
ไปเล่นกันคนละที่อะ
ไอ้เหี้ย
จ้าไม่จ้า
เจ๊จอมอบเจ๊จอ
ฉีดเลยฉีดเลยแล้วฉีดเลยโอเคเลยฉีดเลย
ค่ะ
เรียบร้อยครับดูแลสุขภาพนะครับ
ครับ
สองหมื่นห้าก็ได้แล้ว
แล้วครับ
แล้วเรา
ตัวมันอะแต่กูแบบสงสารมันไงมึงเข้าใจไหม
เข้าใจ
คนอื่นอาจจะไม่รู้ว่าเออมันไอ้เหี้ยมันอาจจะแค่เล่นไอ้เหี้ยลิสมันตัวนิดเดียวเองไอ้เหี้ยแล้วมันต้องมาแบกรับทุกคนอะแล้วมันเลือกที่จะงอมเองตลอดไอ้เหี้ยกูไม่ใช่ไรกูเป็นห่วงความรู้สึกมันกูอยากให้มันเล่นให้มีความสุขมันก็จะปะแต่ทั้งทั้งที่บอกแล้วแต่ยังเล่นเหมือนเดิมอะกูก็โกรธนะบางคนที่แบบเออพูดในวอลแบบใครทำไม่ดีอะไรเงี้ยทุกคนมันไม่ดีอะเพื่อนแต่ลิสมันไม่เบมไงมันไม่พูดจริงๆนะที่กูเงียบกูแบบกูกดนานละเพราะกูเป็นห่วงมันมันจริงไม่รู้ว่าใครจะพูดยังไงกับกูเข้าข้างน้องหรืออะไรแต่ลิสมันไม่เคยพูดถึงใครเลยนะถ้ามึงดูดิมันต้องงอมเองตลอดไอ้เหี้ยกี่วันละไอ้เหี้ยแล้วมันป่วยอยู่ด้วยไอ้เหี้ยมันต้องมาคิดมากกับเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละก็ตามนั้นแหละแต่ว่าเรื่องนี้พูดมาไม่รู้กี่รอบแล้ว
นั่นแหละมึงก็ถ้าลิดไม่พูดก็มึงพูดแทนเลยทีนะใครเล่นเฮี้ยก็พูดไปเลย มันโตได้ละพูดไปเลยใครจะเกลียดก็ช่างมันไอ้เฮี้ยเพราะมึงเล่นเฮี้ยเองอะในเมื่อลิดมันใจดีแล้วมันไม่ทำอะ
พี่เป็นไร คือเหงามากใช่ไหม <laughs> เฮ้ย
เพออยู่ไหนครับพี่เพอ
ลิศขา
กอดกอดนะครับ
โอเค
ลูกเขยคนเก่ง
คนเนี้ยนะ
ลิศขา
ใช่
รักรัก
ไม่ใช่คนนี้ นี่คนนี้จูเนียร์
มีคนทักมา
ใช่ไหม
ผมไม่มีอาวุธเข้าได้ไหมครับ
พี่ทอย แล้วคนนี้คือ
เอาเอามีอาวุธอะ
คนนั้นคือใคร
โอเค
กัดเองฮะ
นั่นแหละทอยนาย
เอามีอาวุธแล้วค่อยทางมา
ไม่ที่ผมหมายถึงว่า ถ้าเกิดใครเล่นไม่ดีนายกล้าพูดแทนน้องไปละไม่ว่าจะผมหรือใครอะทุกคนอะ
ให้ผมใจร้ายเหรอ
เส้นให้ดูหน่อย
อ่ามึงก็ใจร้ายไปเลย
ผมไม่อยากผมก็ไม่อยากจี้เหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องจี้อะ
มันต้องทำเพื่อน
อันนี้พูดจริงๆอะ
มันต้องทำ
เธอเก่งที่สุดในโลกเลยรู้ไหม
แต่ก็มันเป็นเรื่องจริงอะ
ไม่จริงครับ
ไม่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 ผมพูดกับวงนี้แหละ
มึงตัวมึงล้
ถ้ามันปรับไม่ได้มันก็อยู่กันไม่ได้อะ
ำวินวิน
ในความคิดกูนะสองสามวันที่ผ่านมานะเหมือนเดิมเลย เล่นเสร็จปุ๊บ มานั่งพูดไอริสไม่พูดไอริสงอม อีกวันหนึ่งเล่นเสร็จมานั่งพูดเรื่องเดิมๆแต่ถ้าเกิดว่ามีคนพูดให้มันอะริสมันจะไม่อึดอัดมึงเข้าใจปะ
อืม
ลิศขา
มามิรักน้องฤทธิ์นะครับ เก่งที่สุดในใจมีแยะ
ลิศขา
รักหนูนะ คนเก่ง
เอาไว้เหมือนกันนะครับขอบคุณครับ
พูดไปเลยทีเนี้ยไม่มีคนมองมึงเหี้ยหรอกถ้าคนที่จะปรับจริงๆนะมันก็รู้อะ
เพื่อนมันก็ต้องนั่นแหละต้องช่วยๆกันพูดอะแหละถ้าพูดตรงๆอ่ะ
ตัวแค่นี้ทำไมเก่งจังเบยอ้วม
พี่คนเดียวไม่ได้หรอก นั่นแหละ
ผมก็ไม่ได้พูดนะเอาจริงๆนะ
ต้องมองกันหลายๆมุม
ใครเล่นแปลกผมไม่ได้พูดนะเพราะผมก็เล่นไม่ดีเหมือนกันผมรู้ตัวเองถูกป่ะคนอื่นด่ากันในวอลผมไม่พูดเพราะกูก็ยังเล่นไม่ได้ดีแต่นี่แม่งทุกวันเลย
ผมก็ไม่อยากจี้เป็นคนอ่ะผมพยายามถ้าผมพูดตอนผมพูดผมก็แบบพูดรวมๆอ่ะว่าแบบพลาดตรงไหนอ่ะไม่ได้แบบแต่ก็แบบพยายามอยากให้ไปคิดเอง
สถานที่ครับ
มีใครฉีดยาไหมครับ
สนใจไหมครับ
ไม่ครับ
คนไหนสนใจหมอครับโอ้โหได้ยินเสียงแต่ไกลเลยสนใจฉีดยาไหมครับพี่ชายพี่ชายสุดหล่อทั้งหลาย
ไม่ครับ
ไม่ฉีดหรอพี่
เสียดายจังเลย
ก็แหละเหมือนที่ลิศบอกอะ
เอาอย่างเงี้ยเหรอ
ไอ้เหี้ยเล่นในนี้มึงยังเข้าขานไม่ได้เลยแค่คนสิบกว่าคนนะมึงคิดดูถ้าคนยี่สิบสามสิบอย่างเงี้ยปวดหัวตายอ่ะ
ลิศขา
มาเหมาตัวแค่นี้ทำได้ขนาดนี้ก็เก่งมากๆแล้ว
อันนี้ไม่ได้เปรมนะ
มามิ
ถ้าเกิดที่ลิศบอกว่าไปซ้อมไปอะไรอย่างเงี้ยเหี้ยเล่นในนี้ยังเล่นไม่ได้เลยไปซ้อมมึงก็แพ้เขาไอ้เหี้ย
proud of you มาก
แล้วพี่เอาควีนมาตอนไหนเนี่ย
เจ้าควีนฟาร์มฟาร์มอยู่
เขา
พี่ควีนพี่ควีนพี่ควีน
แล้วดูบ้องโชว์
พี่ควีน
ว่าไง
อยู่ไหน
รอรอแป๊บนึง
โอเคพี่กอดรอ
ก๊อตรอแป๊บนึง
คนที่รู้ความรู้สึกมันดีหรือแต่มันมันมีไม่กี่คนหรอกเพื่อนมันงอมแทบทุกวันอ่ะ
แกอยู่ไหน
ออกแป๊บหนึ่ง
เพราะเรื่องเดิมๆอ่ะ
บอกที
แกแป๊บนึงนานยังไง
แค่วันสองวันแรกไม่เป็นไรแหละกูไม่พูดไงกูเป็นห่วงมันไงแบบไอ้เหี้ยเรื่องเดิมๆมันต้องแบบรู้สึกเดิมๆมานอนงอมไอ้เหี้ยเพราะพวกมึงไม่ทำตามไอ้เหี้ยแค่เล่นง่ายนิดเดียวเองแต่ทำตามไม่ได้
ครับอืมงอมอะไรกันไม่ได้งอมไม่เห็นงอมเลย
โอเคฟังเสียงก็รู้เพื่อน
ฮะไม่สบายเฉย
ลิศขา
ริสลูกสู้สู้คนเก่งของมี
ขอบคุณครับ
แล้วพี่ยืนคุยเรื่องนี้อยู่
ครับมี
ไม่เป็นไรมันก็ปรับใหม่ได้
คนเก่งของ
ไม่ควรทำบ่อยอะ
มี
ขอบคุณครับ
มันบ่อยไง
กำลังไปนะ
พี่กอฟพี่กอฟมานี่พี่กอฟมานี่
มันสามวันอะสองสามวันติดติดอะที่พูดอยู่เนี่ยที่พี่ยืนพูดเรื่องเดิมๆเนี่ย
นี่คือเราจะคุยปะคือมันรู้ว่าว่าให้เราเราเรียกมารวมกันอะ
เอลิส
ไม่ไม่ไม่ได้คุยพี่ผมไม่ได้เรียกรวม
ไม่ได้เรียกรวม
เอลิส
ว่าไงพี่
ซ้อมไป
ซ้อมเลยพี่
เมื่อกี้มีใครเรียกหรือ
ซ้อมแก๊งน่ะ
แม่บอกว่ากำลังไป
มึงจะได้ไม่มีปัญหากัน
โอเคโอเค
มึงซ้อมเถอะ
ลิศ
ไม่งั้นมันก็เล่นกันอยู่อย่างนี้แหละไม่งั้นมันก็เป็นปัญหากันเรื่อง
หนูก็ตัวแค่นี้เองไม่ว่าเรื่องจะยากแค่ไหนเดี๋ยวมันก็ผ่านไปช่างมันไปบ้าง
ซ้อมเถอะ
ก็ไม่เป็นไรครับลูก
ไม่งั้นเมื่อไหร่มันจะเก่ง
ดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอนะลูก
ถ้ามึงจะด่ากันมึงไปด่ากันระหว่างเล่นกันดีกว่าตอนซ้อมอะ
น้องฤทธิ์ของหมา
คิดแผนวิธีเล่นกันดีกว่า
มีเก่งที่สุดเลยครับ
เหมยมึงไม่ได้อะไรกันหรอกมึงเล่นแบบครึ่งชั่วโมงมาเล่นกันทีหนึ่งรวมทีหนึ่งไม่ไม่ครบเลยแค่สิบกว่าคนมันทีไม่ถึงสิบมึงก็ทำอะไรไม่ได้สุดท้ายมึงก็ได้แต่ด่า
พี่
แม่งก็ไม่ได้แก้กันอยู่ดี
พี่คิดว่าผมยอมเรื่องแพ้จริงๆเหรอ
พี่ไม่รู้
ผมหลายเรื่องพี่มันปวดหัวหลายเรื่องพี่แบบ
พี่เข้าใจเรื่องมันเข้ามาเยอะช่วงเนี้ย
มันแบบ
เออไม่รู้ว่าเรื่องมันปัญหามันเยอะช่วงเนี้ย
เออพี่พี่เคย
แต่เข้าแก๊งมาออกกี่คนแล้วเนี่ย
ไม่รู้พี่ผมไม่เคยเจออย่างนี้เลย